นี่ของ ตำรวจมาจับหรือเปล่า
ไปเจอยัง
อะไรอ่ะนาฬิกา
เจอ
ของกูหมดแล้วเนี่ย
ยืมหน่อย
ไอเบลเบลมันเอาไปขายก่อนบวช
นิสัยไม่ดี
ดีเซลบิ๊กซื้อให้
ดีเซลเหรอเนี่ย
บิ๊กซื้อให้
ทำไมไม่ใช้เบนซินวะ
ไม่ใช่น้ำมัน
เก้าห้าเก้าสี่
นี่ของกู
อะไร
เออปล่อยให้มันจัดการ เดี๋ยวค่อยเอาคืนก็ได้
เรียก เขาเรียกว่าเป็นกลอุบาย
เอาไงก็ได้ให้คุยกับเขาอ่ะ
เออ
ดูดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พอแล้วนะ
น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันอะไรกันน่ะ
อะไร
เฮ้ยน้ำมันอะไรกลมๆดำๆน่ะ เฮ้ย นาฬิกา
เอ้า
นาฬิกาไม่ตรงเดินไม่ตรง
ทำไม
มันเดินเป็นวงกลมสตันไปห้าวิ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยของใครของมึง ของโอ้โห
ของใคร
หายากเลยเนี่ยเฮ้ย ดีเซลดีเซลโอ้โหใช่ด้วย ของใครวะเนี่ย
ของใคร
ของกูอะ
เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งปีปากด้วย
ใครจะหมดตัว
ของฉันเองค่ะ ของฉันเอง
เหรอ
พอดีว่าเป็นของคุณปู่ค่ะคุณปู่เนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะแล้วลมฝนมันมาแรงไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะลอยลงตรงมาถึงนี่เลยอ่ะ
โอ้ ดีแล้วครับที่คุณมาเจอคนอย่างผมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคงจะเอาไปแล้วฉะนั้นผมไม่เอาแล้วครับผมคืนให้ครับ
พี่
ไอ้เรื่อง
แค่นั้นเอง
อะไรอีกแล้ว
อยู่แล้ว
พี่
มันก็ต้องอย่างนี้ไปก่อนเว้ยเพื่อนเว้ยเขาเรียกว่าเป็นการ
เดี๋ยว ผมขยันด้วย
ไม่
อย่างอย่างเชิง
ไม่ใช่ของตัวเองแท้ๆเลยแต่ก็บอกว่าเป็นของตัวเองหมด
เอออย่างเชิงอย่างเชิงเนี่ยเว้ย
นิสัยใช้ไม่ได้เลยผม
นี่เราชวนกินนู่นชวนกินนี่ไปก่อนพอรู้จักสนิทสนมกันดีแล้วเราค่อยหันไปคุยกับเขาอีกทีนึง
เฮ้ย
ดีเซล
ดีเซล
ไอ้บิ๊กเตะแน่เลย
ดีเซลกับข้อมือ
ของบิ๊กของบิ๊ก
อยากได้คืนไหม
อยากได้
ตามกูมารับรอง
พูดไม่เกินสามคำหลายรอบ